ซื้อมะเขือยาวมา วันนี้สมศรีจะมาแก๋งเขียวหวานหื้อจาคอบเนาะ มะเขือยาวนี่ต้องปอกเปลือกออกหื้อนะเจ้า มันเหนียว ถ้าไม่ปอกเปลือกอะ เราจะมาแกงเขียวหวานไก่เนาะ ก่อนอื่นก็หั่นเป๋นก้อนเป๋นก้อนก่อนเจ้า เสร็จแล้วก็มาผัดพริกแก๋ง พริกแก๋งเขียวหวานนะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ก็แล้วแต่ บางคนก็ไม่ใส่ แล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยเจ้า ยังไม่ต้องเอาเนื้อไก่ลงไปผัดนะคะ เพราะไก่มันเป๋นฮ้องอะหยังอะ มันเป๋นหน้าอกไก่หรือว่าเนื้อสะโพกไก่อย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือกับพริกหยวก สมศรีหั่นรวมกั๋นเนาะ ถั่วฝักยาวเจ้า ใส่รวมๆ กั๋นเลย แล้วก็ปรุงเครื่องด้วยน้ำตาล ชูรส แค่นี้แหละ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อไก่ พอมะเขือสุกแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเจ้า เนื้อไก่มันแก๋งแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วเนาะ อย่าแก๋งเมิน ถ้าแก๋งนานน่ะ มันจะกระด้างเนื้อไก่อะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า แล้วก็ตักโรยราดข้าวหื้อจาคอบเลย จาคอบชอบกิ๋นแบบนี้นะคะ แกงเขียวหวานไก่
ฮะ
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
ไก่
ไก่
Yes.
I say like lady. แกงเขียวหวานไก่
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 Yes.
แกงเขียวหวานไก่
<laughs> เผ็ดไหม You want chili ไหม
Yeah, I think so.
ฮะ พริกน้ำปลาเห็นไหม
A little bit เผ็ด
Not want chili?
It's fine.
โอเค
อร่อย Tastes good.
ใส่มะเขือ ใส่ถั่วฝักยาว ใส่สะปะสะเปด
Warm.
จาคอบไม่กินใบโหระพานะคะ สมศรีก็เลยไม่ได้ใส่
See,
What?
I fix glasses.
What's wrong?
That one break and then I
<laughs> You not have more เหรอ
Yeah, but it's fine.
Can work. Okay.
Yeah.
สมศรีกิ๋นขนมเส้นกับแกงเขียวหวานเจ้า ไม่มีใบโหระพา เราไม่ได้ใส่ใบโหระพานะคะ สมศรีกิ๋นเผ็ด เด็กๆ ไม่อยู่ คุณป๊าป๊าพาไปเดินนะคะ สมศรีกิ๋นขนมเส้น ไม่มีใบโหระพา อร่อย ใส่มะเขือ
อร่อยเจ้า อร่อยอ่ะ คุณจาคอบมันชอบขนมเส้น ชอบกิ๋นข้าว